ดัดไอ้
ต้องยกขึ้นมา
ที่ฟอร์มิดไงตึงไง เวลาตึงสะโพกอ่ะเราก็ดัด
เออ
ใช่ คือเอกลักษณ์ของการการยืดกายภาพบำบัดคือท่าต้องนิ่งแล้วก็ ค่อยๆอย่าอย่าอย่าไปสุด feel ให้ได้ feel ให้ได้เราจะไม่สุด
ไม่รู้สึกว่ามันตึงกางเกงปะเนี่ย
ถึงไง
เนี่ย
ฮะ ถึงอะไรนะ
มันตึงกางเกงปะเนี่ย
กางเกงก็ถอยไปก่อนสิถอยไปที่ ถอยก่อนแล้วก็จัดกางเกงใหม่นี่
รู้สึกว่ากางเกงปะ
นี่อย่างนี้ผลักผลักอันนี้มา ชัดเออตึงนะ
อืมประมาณนี้
พอตึงเราค้างไว้ พ่อค้างนานนะคุณค้างก็นานนะ ประมาณยี่สิบวินาทีนู่นนะสามสิบวินาทีนู่นนะ
อืม
แต่หลายรอบนะเพราะพ่อจะถอนนิดนึงพ่อจะ feel นิดนึง พ่อไม่ได้ค้างไงนะพ่อจะถอนถ้าเขาคนไข้เขาสู้เราก็ถอน
มันนี่
อ่า แล้วก็ผ่อนลงไปเปลี่ยนท่าถ้ามันตึงแล้วก็อ่า อันนี้อันนี้สำคัญเลยอันนี้เราจะ feel หายได้ feel ล็อกหายได้
มันตึงให้อยู่ใช่ไหม
อ่า feel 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 หาว่ามัน
มันจะไหล
ไม่ไหล แต่มันต้องล็อกทีอันเนี้ย เราจะเราจะรู้ว่ามันล็อกได้แล้วอ่าอย่า แต่ล็อกก็อย่าไปกดเขาแรงเพราะว่าเราจะ feel ให้แค่ตึงตรงนี้ อ่าอันนี้ก็เราออกไปอ่าอย่างเงี้ยโดนแล้ว ใช้ได้อย่างเงี้ยอ่ามันก็จะตึง พอเราจะเอาให้มุมมากขึ้นเราก็ผ่อนนิดนึงแล้วก็ให้ไปดิ
อืม
ผลักผลักนู้นไป เอาอีก ขาต้องเกี่ยวนู้นไปนะ ขาเกี่ยวเก้าอี้ไปนะ ปลายขาปลายขาต้องเกี่ยวเก้าอี้ไม่งั้นมันจะฟาดไปนู่นหมดเลย
อืม
อ่าใช่ได้อืม อ่ามันจะตึงได้แล้วก็ผ่อนนิดนึง แล้วเราก็เลื่อนหาหน่อยหนึ่งนี่อ่าอย่างนี้ พี วีไล่หาไป มุมไปทางนู้น อ่าใช่ถ้าเอาเนี่ยที่เราต้องมุมไปทางนู้น
อืม
อ่าถ้ามุมนี้มันจะไม่ตึงอ่ามันใช้ได้ละโดนละอย่างนี้อ่าเราก็ขิงก็ feel ไว้ ขิงขิงจริงๆอ่ะ
อืม
คือสังเกตเวลาเวลาที่เราทำไข้เราจะไม่ต้องถามคนไข้เลยเพราะเรา feel ได้เองว่ามันจะไปทิศทางไหน เราก็ใช้หลักของของกายวิภาคศาสตร์แล้วก็
อืม
feel ล็อกไว้อ่ามันจะตึงนู้นเนี่ยเนี่ย มันจะตึงโดนอย่างเงี้ย ปล่อย มาบนบ้างอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่มาหมายถึงว่ามุมเมื่อกี้นะ
อืม
อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นเออเราก็หาทิศทางเออเราก็ลอง
อันเนี้ยเหรอ
feel ดู ใช่ คือถ้าเรารู้ว่าตรงนี้มันตึงสะโพกขาหนีบมากเราเน้นตรงนี้ไม่ไม่ต้องขึ้นเพราะว่าข้างบนเป็น piriformis
อืม
นี่เป็น tensor ใช่ไหม tensor กับไอ้ tensor fascia ก็คู่กับไอ้
ไม่ใช่ดีอะ
ไอ ที บี ไงก็ต้องเน้นตรงนี้อ่ามันก็จะโดน แต่ถ้ามันตึงแถวเนี้ยเราก็ถอยออกไปออกไปเพื่อเพื่อจะเอาสายโฟ นี่ใช่ใช่
ลองดีไหม
ได้อ่าอย่าแรงไงมันก็ตึงโอ้ยอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหม คือเราต้องบอกให้ว่าตึงเราจะ feel ไม่ใช่จะเน้นแต่ไอ้ ตึงมากอย่างเงี้ย
อืม
ตึงมากเราก็รู้อยู่แล้วเพราะเราจะไม่ทำ
รู้อยู่
คือมันจะไม่ทำให้คนไข้ขาดเพราะว่าเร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 าจะ feel ได้ เนี่ยแค่เราจัดการบริเวณตรงเนี้ยตรงแถวเนี้ยเราเรียกแถวเนี้ยเอาขึ้นมา เนี่ยบริเวณสำคัญเนี่ยไคลแม็กซ์เนี่ยตรง ไอ้ก้นเนี่ย มันจะโอเคแล้ว เนี่ยเพราะคนไข้จะปวดข้างหน้าข้างข้างข้างหลังเนี่ย อะไรก็ตึงตรงนี้ เห็นไหมจะตึงสะโพกตึงสะโพกตึงหน้าขา อะไรเงี้ย อันนี้เราแค่จัดการสกัดตัวกล้ามเนื้อ นะเรายังไม่จัดการข้อนะจัดการกล้ามเนื้อเนี่ยเราก็ขายนะ เพราะถ้าถ้าจัดการตัวข้อเราเราต้องไป mobilize ตอนนั้นเราก็ทำไปแล้ว เนี่ยเนี่ยจัดการ สามารถเลยนะตรง psoas หน่อยหนึ่งนะตรง tensor piriformis นะกลุ่มของ external อ่ะ นะ กลุ่ม external แต่กลุ่ม adductor เรานอนตะแคงไปแล้ว
อืม
แล้วก็ลองยืดดูนะยืดอันเนี้ยก็ ยืดร่วมกับ mobilize ยืดยืดไอ้ hamstring หน่อยๆร่วมกับ mobilize nerve นะ เอาขาขึ้นมามันจะได้ไม่ปวดหลัง
ข้างไหน
ข้างข้างนี้ก็มากัดไว้เออ
นี่เหรอ
ใช่เราจะได้ firm ของเรา
อืม
เราจะได้ยืนเราจะยืนบนขาข้างนู้นมันจะทำให้เราไม่ปวดหลัง อันนี้เป็นท่าไม่สวยแต่เรา save save ตัว พี ที เสร็จแล้วเราค่อยล็อกตัวนี้ให้ดีๆ
อืม
เพื่อเพื่อจะ ดึงมันจะตึงมากเราค่อยโบตรงนู้น ฝีมือฝีมือดีแล้วนะใช้ได้แล้ว โอเคแล้ว
อืม